สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะออยก็มีตัวที่เป็นทีเด็ดที่หลาย ๆ คนรอคอยกันอยู่ แล้วก็เปิดจองกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือนี่เลยค่ะ น้อง Le Oxi นะคะเซรั่มจากฝรั่งเศสนะคะ Made in France ของนั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยทำมาเพื่อที่จะปราบฝ้ากระนะคะ แล้วก็จุดด่างดำโดยเฉพาะใครที่มีปัญหาหรือว่ารักษาด้วยเลเซอร์อยู่ไม่หายการันตีเลยว่าตัวนี้นะคะ ช่วยทำให้คุณเห็นผลนะคะ ตั้งแต่ขวดเดียวเลย และต้องบอกว่า ดีงามมากนะคะ ขวดแบบหรูหราหมาเห่ามากนะคะ เดี๋ยวไอจะขออนุญาต tester ให้ดูนะคะ ตัวนี้ได้1ขวดมาจากพี่นนท์นะคะ นี่ทุกคนดูเนื้อเขาค่ะ มีความแบบละเอียดนะคะ แล้วก็ทาไปแล้วเนี่ยซึมเลยนะคะ ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะนะคะ กลิ่นแบบหอมอ่อนๆมากค่ะ ต้องบอกว่าใครที่อยากหน้าใสสวยนะคะ แบบไร้ฝ้ากระนะคะ ตัวนี้ต้องจัดเลยค่ะ